ไปไปตำกัน อือหือ ตำต้นมะละกอเนาะจ้ะ
มูแบบแซ่บ
อือหือ อือหือตอน อืม อืม อืมได้ละค่ะพี่น้องนี่หั่นเป็นท่อนแบบนี้ เดี๋ยวเราจะเอาไปปอกแล้วก็เอาไปตำค่ะ
ใบนี่ทิมบ่จ้า
ใบไม่ทิ้งจ้า อันนี้จะเอาไปกินกับน้ำพริกนะจ๊ะ ไม่ต้องเสียดายนะ ได้ใช้ทุกส่วนแน่นอน
อุ๊ยสวยมาก
เดี๋ยวเอาไปล้างแล้วก็เอามาย่ำค่ะ ย่ำโมเมนว่าย่ำเด้ เอามาสับ เออ
ไม่แข็ง
อ่อนคือบอกฮุงเลยบอก ซิม
อืม ไม่ขม
จริงเหรอ อ้าว
มัน มันหวานหวาน
ใส่ซิมมึงเนี่ย
นี่จิ้มใหญ่ๆได้เลยนี่
นี่นี่เดี๋ยวซิมซิมอันใหญ่ๆเลยพี่น้อง ซิมมึง หืมหมวยว่ามันคือมันแก้วผสมหยอดบักพร้าวนะคะพี่น้อง อันนี้ก็ความแบบคิดส่วนตัวเด้อค่ะ
บ่ บ่ได้กินคือจั่งใบมันอะ
เออ บ่ขมค่ะพี่น้อง เออ
ตำถาดใหญ่ๆเลยเนาะ
อืม กินหลายคน ปาดคุณนะ สับเรียบร้อยนะคะ ต้นมะละกอนี่เป็นแบบนี้เลยค่ะพี่น้อง
คือบักหุ่งเลยเนาะ
อืม อืม เอาเดี๋ยวไปตำกันเลยจ้า ใส่พริกแบบนี้เลยค่ะพริกบ้านลงไป แล้วก็พริกแห้ง ตามด้วยผงนัวตามไปตามปี๊บ หอมกลิ่นบักพริกบ้าน
เลยเนาะ
อืม เกลือเทศลงไปจ้ะ
ได้หดควร
<laughs> ตามด้วยเขือขื่นลงไป งาวลงไปค่ะพี่น้อง อืม ใส่น้ำมะขามเปียกลงไปค่ะพี่น้อง หอม นี่ที่เด็ดของเฮาคือเก่าค่ะพี่น้อง น้ำปูราพาแซ่บ ปลาร้าสูตรลับ นี่ลงไปเลย ต้นมะละกอสับที่เราสับไว้แล้วนะจ๊ะป๊าดหลายคักได้ปูนี่ อือหือ
มื้อนี้เรา
เต็มโคกเลยบัดนี้เอา
เพิ่มตอน
เพิ่มตอนลงไปมันจังแบบบานๆว่าซั่นเอา
มา
อือหือปลาร้าปลาซิวบ่นี่
เอาแล้วนะ
อืม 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 อืม
โอ้ ไม่คิดว่าจะเยอะขนาดนี้
ตาแซ่บเนาะโอ้คุณน่ะมีฮอดตอน ตอนตอนตอน อืม
อืม
ขมไหม
ไม่ขมเหมือนตำมะละกอเลย
อือฮึ
เหมือนส้มตำเลย
อ่ะฮะ อืมพี่น้องนี่เทื่อแรกเลยเด้อค่ะพี่น้องตำต้นมะละกอเนาะจ้ะ
มูแบบแซ่บ
อือหือ อือหือตอน เสร็จเรียบร้อยจ้าตำต้นมะละกอหืมสีสันเป็นตาแซ่บค่ะค่ะพี่น้องฝีมือน้องสาว